แค่นี้ก็ได้แล้ว พอแล้วเอาไว้ให้ลุงบ่นก่อนแล้วเราค่อย ให้ลุงมาก่อนเดี๋ยว
อาร์ ไอ พี รอเลย
อาย <laughs> ไม่ขับไม่ขับไม่ขับ ถอยอีกได้ไหม
ใครจอด
ใครจอดหนูแง่
งึ่ม
ขยับได้ไหม
เสียงซ้อตกไฟฟ้า
คุณคุณเจออกก่อนสิ
เปลี่ยนยานพาหนะแล้วหรอครับ
คุณเจออกก่อน ขวาก็คือไปฝั่งนู้น ฮึบ เอ้ยได้ว่ะ ไปหน้าซะ <laughs> คุณคุณคุณตัดต้น <laughs> ตัดต้นนี้ให้หน่อย เออกันก็ให้มันติดอยู่ตรงนี้แหละ เปลี่ยนที่แล้ว <laughs> ให้ลุงออกไปเอ่อข้างหน้าสิ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ ตรงนี้แหละ แล้วเราก็รอให้ต้นไม้มันเกิด เมื่อกี้ต้นไม้มันอยู่ตรง